ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ศาสนาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่อยู่ที่ลังกา ไม่ใช่อยู่ที่อินเดีย ไม่ใช่อยู่ที่พระเขมรพม่า อยู่ที่ตา รักษาตานั่นแหละรักษาศาสนา รักษาหูเรียกว่ารักษาศาสนา รักษาจมูกรักษาลิ้นรักษากายรักษาใจเรียกว่ารักษาศาสนาทั้งนั้น ปฏิบัติศาสนา ก็ปฏิบัติตา ปฏิบัติหูปฏิบัติจมูกปฏิบัติลิ้นปฏิบัติกายปฏิบัติใจ ดูแลรักษา สำรวมให้ดีตาหูจมูกลิ้นกายใจศาสนาอยู่ตรงนี้ อยู่ตามวัด ก็รักษาศาสนา อยู่ตามป่าก็รักษาศาสนา อยู่กับบ้านใกล้ช่องไม่รักษาศาสนาไม่รักษาไม่ได้ศาสนาเสียหาย เรือนชานบ้านช่องไม่รักษาเรือนชานบ้านช่องก็ หาความสะอาดสะอ้านไม่ได้ที่หลับที่นอนเครื่องใช้ไม่สอยไม่รักษาสกปรกหมด ศาสนาไม่รักษาศาสนาก็ไม่สะอาดศาสนาก็ รก สกปรก ตาก็รกหูก็รกจมูกก็รกลิ้นก็รกกายก็รกใจก็รกรกไปหมด หาความสะอาดสะอ้านไม่ได้ ท่านจึงใช้คำพูดว่าเศร้าหมอง ตาก็เศร้าหมองหูก็เศร้าหมองลิ้นก็เศร้าหมองกายก็เศร้าหมองใจก็เศร้าหมองหมองไปหมด อินทรีย์สังวรศีล สำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกสำรวมลิ้นสำรวมกายสำรวมใจ นี่ปฏิบัติศาสนาก็ปฏิบัติตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ ศึกษาศาสนาก็ศึกษาตาศึกษาจมูกศึกษาลิ้นศึกษากายศึกษาใจ ศึกษาศาสนา ไม่ใช่ไปหาเปิดประตู พระไตรปิฎกที่ไหน อันนี้นะเปิดออกไปเปิดให้มันสว่างกระจ่างแจ้ง อะไรเล่ามันทำให้มืด ตาเป็นเหตุให้มืดหูเป็นเหตุให้มืดมืดจมูกเป็นเหตุให้มืด มืดเพราะอะไร มืดเพราะอะไรเป็นเหตุ มืดเพราะไม่สนใจในการศึกษาตา ไม่สนใจในการศึกษาหูจมูกลิ้นกายและใจ เป็นตาก็เป็นกิเลสเป็นหูก็เป็นกิเลสเป็นจมูกก็เป็นกิเลสเป็นลิ้นก็เป็นกิเลสเป็นกายก็เป็นกิเลสเป็นใจก็เป็นกิเลสเป็นกิเลสไปเสียหมด เพราะไม่ศึกษา ให้แจ่มแจ้ง ในเมื่อศึกษาแจ่มแจ้งแล้วตาก็เป็นธรรมหูก็เป็นธรรมจมูกก็เป็นธรรมลิ้นกายใจเป็นธรรมเป็นศาสนาที่สะอาดสะอ้านไปหมด ตาเป็นกิเลสคือยังไง เห็นแสงวบวบแวบแวบล่ะเห็นนั่นนั่นวบวบแวบแวบล่ะ หายง่วงนอนตาเป็นกิเลสเป็นอย่างนั้น หูเป็นกิเลสคือยังไงเสียงอะไรต่ออะไรล่ะ เกิดความชอบใจเกิดความไม่ชอบใจขึ้นมา จมูกเป็นกิเลสนะ กลิ่นอันนั่นกลิ่นอันนี้นะ กิเลสเป็นโลกเป็นฟืนเป็นไฟนะ กายเป็นกิเลสนะ ตาหูจมูกลิ้นลิ้นเป็นกิเลสนะ กายเป็นกิเลสใจเป็นกิเลส ตาเป็นไฟหูเป็นไฟกิเลสนั่นเป็นไฟ ตัวกิเลสเป็นไฟ ตาเป็นไฟจริงหรือหูจิตเป็นไฟจริงหรือจมูกเป็นไฟจริงหรือลิ้นกายใจเป็นไฟจริงหรือ พระพุทธเจ้าท่านเทศนาอนิจตปริยายสูตรนะ ตาก็เป็นไฟหูก็เป็นไฟจมูกเป็นไฟลิ้นเป็นไฟกายเป็นไฟใจเป็นไฟ มโนนิโต มโนก็ใจ อานิตก็ไฟของร้อน ศึกษาศาสนาก็ศึกษาตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ละ เราจะศึกษาอะไรเราต้องเห็นสิ่งที่เราจะต้องศึกที่จะต้องเห็นสิ่งที่เราศึกษานั้น เราจะศึกษาตาเราก็ดูตาเห็นตาของเรา ไม่ใช่ว่า ไปหาเครื่องขยายไปหาเครื่องส่องมาแล้วมันดูอย่างนั้นไม่เอา เอาใจของเราในส่อง เอาใจของเรานี่ขยายขยายเห็นตา ประสาทตาเซลล์ตาอะไรต่ออะไรเห็นหมด เห็นแค่ไหนเพียงไร ขึ้นอยู่กับความสว่าง ภายในใจของเราที่ส่องเข้าไปหาตา ศึกษาเข้าไปดูเข้าไปตาก็สักแต่ว่าตาเท่านั้น เขาไม่ได้อยากดูอะไรไม่อยากมองอะไร ตาคนไม่มีใจ ไม่รู้เรื่อง ตาก็สักแต่ว่าตา เขาไม่รู้จนกระทั่งเขาว่าเป็นตาเขาจะเป็นกิเลสได้ยังไง หูก็เหมือนกันหูก็สักแต่ว่าหูเท่านั้น ในเมื่อเราดูเข้าไปจริงเห็นหู เห็นหู ชัดแล้วหูก็สักแต่ว่าหูหูไม่รู้เรื่องอะไร เสียงเข้าเสียงไม่เข้า เสียงมาสัมผัสเสียงมา ไม่สัมผัสในลักษณะใด สิ่งที่มาสัมผัสนั้นจะสมมติว่าเป็น เสียงที่น่าชอบใจเสียงที่ไม่น่าชอบใจหูไม่รู้เรื่อง เสียงผ่านมาเสียงไม่ผ่านมาหูก็ไม่รู้เรื่อง จึงหูสักแต่ว่าหู เกิดก็ไม่รู้แก่ก็ไม่รู้ตายเขาเอาไปเผาหูก็ไม่รู้ จมูกก็สักแต่ว่าจมูก จมูกมีรูจมูกก็ไม่รู้ จมูกมีสองข้างจมูกก็ไม่รู้ กลิ่นเข้ากลิ่นออกจมูกก็ไม่รู้ จมูกไม่รู้กลิ่นเข้ากลิ่นออกนี่เนี่ย ในจมูกมันกลิ่นมันยิ่งแรงยิ่งมายิ่งหนัก เขาขี้มูกเขาขี้จมูกนั่นนะ อยู่ในจมูกมันมีกลิ่นออกมารู้มีกลิ่น ลิ้นก็สักแต่ว่าลิ้น จะอยู่เฉยๆลิ้นก็ไม่ใช่ไม่รู้ จะมีการขยับเคลื่อนไหวเพื่อให้ ออกมาเป็นเสียง ตามประเพณีนิยมของโลก ลิ้น จะมีการเคลื่อนไหวในลักษณะใด ลักษณะไหนลิ้นก็ไม่รู้ กายส่วนใดๆหาความรู้ไม่ได้ เกศาคือผมทั้งหลายผมใดๆก็ไม่รู้จะว่าเจ้าของเป็นผม ผมจะยาวผมจะสั้นจะตัดจะโกนผมจะ ดำผมจะขาวอะไรก็ช่างผมไม่รู้ ผมจะร่วงผมจะหล่นผมก็ไม่รู้ ขนก็เหมือนกันเล็บก็เหมือนกันไม่แตกต่างอะไรกัน ของเกิดมาตายอันเดียวกันมันจะแตกต่างกันยังไง ใจใจใจ ใจก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใจ ใจจริงๆไม่รู้ว่าเป็นอะไร ใจจริงๆไม่เคยสมมติว่าเป็นอะไร นี่ท่านจึงว่าสังขาร มันไป แต่งไปแต้ม มันไปแต่งไปแต้มไปย้อม ไปสมมติอะไรต่ออะไรไว้เสียหมด ไปเขียนจนกระทั่งเป็นของจริงของจังขึ้นมา แล้วก็ยึดถือในเมื่อเห็นว่าเป็นของจริงของจังก็ยึดถือ ตามที่สังขารมันเขียนมันแต่งมันแต่งมันแต้มนั้น เตสังวูปสโมดับสังขารอยู่เป็นสุข สังขาราอนัตตาเขาดับอยู่แล้ว แต่เราไม่ยอมปล่อย ไปยึดเอาไว้กลายเป็นอุปาทานขึ้นมาเป็นอารมณ์สัญญา สังขารทั้งหลายสงบระงับไปแล้วอยู่เป็นสุข สังขารทั้งหลายเขาสงบของเขาแล้วอยู่อย่างธรรมชาติของเขา ทีนี้ เราไปว่าสังขารนั่นเป็นเราไปเสีย อะไรก็เราอะไรก็เป็นเราทั้งๆที่เป็นสังขาร สังขารเขาว่าผมเป็นผมผมเป็นคน ขนเป็นคนเล็บเป็นคนฟันเป็นคนหนังเป็นคนก็ไปว่าตามเขา แต่ไอ้ผู้ว่าเนี่ยเขาผ่านไปแล้ว เขาว่ายังไงเขาสมมติยังไงก็ผ่านไปสมมติยังไงก็ผ่านไป แล้วเขาก็มีการสมมติขึ้นใหม่ สมมติขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปอีกเหมือนกับการเกิดการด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 ับ วันหนึ่งไม่รู้เขาเกิดดับจำนวนกี่ครั้ง ใจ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 ดูใจเข้าไป ความคิดสังขารความคิดก็สังขารความคิดก็สักแต่ว่าความคิดเท่านั้น ดูใจดูใจอย่าไปคิด ใจเป็นอย่างนั้นใจเป็นอย่างนั้นใจเป็นอย่างนั้นนั่นเป็นสังขาร ดับสังขารดับความคิด ดับความปรุงความแต่ง แล้วมัน แล้วยังเหลืออะไรอยู่ ก็เหลือความรู้ ความรู้อันนั้นเขาว่าเป็นความรู้หรือ เขาไม่เคยว่า เขาว่าเป็นใจหรือเขาไม่เคยว่า เขาว่าเป็นจิตหรือเขาก็ไม่เคยว่า เขาว่าเขาเป็นธาตุหรือเขาไม่เคยว่า ถ้าว่าอะไรเข้ามาแล้วมันเป็นสมมุติว่าอะไรมันเป็นสังขารขึ้นมาทันที ว่าขึ้นมามันเป็นสังขารตัวที่ว่าจิตที่ว่าอันนั้นน่ะสังขาร สังขารทั้งหลายไม่มีตัวมีตนว่าแล้วก็ดับไปว่าแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปเท่านั้นแล้วก็ว่าใหม่ว่าใหม่ เรื่อยไปเรื่อย จนกระทั่งมองไม่ออกดูไม่ดู มองเขา ยากที่จะไปมองเขาเข้าใจ ถ้าหากว่าไม่อาศัยความละเอียดความสงบของใจ อาศัยสติธรรมปัญญาธรรมสอดส่องอยู่เสมอ ก็สามารถที่จะรู้จักรู้ชัด เจ้าตัวสังขารได้ สังขาราอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาสังขารไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตน พระพุทธเจ้าตรัสเอาความจริงมาตัดไม่ใช่พระพุทธเจ้าตัดแล้วจึง เป็นอนัตตาขึ้นมา พระพุทธเจ้าเอาความจริงมาตัดความจริงของสังขาร ก็คือไม่มีอะไรเป็นตัวตนนั่นเอง จึงให้พากันศึกษาตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นสังขารทั้งนั้น สังขารส่วนรูปสังขารส่วนนาม สังขารทั้งหมด สัมเบสังขาราอนัตตาสังขารทั้งหมดเป็นอนัตตา ไม่มี ความคิดไม่มีความปรุงไม่มี ดับไปแล้วดับไปแล้วยังเหลืออะไร แต่ว่าเหลือจิตที่เหลือเขาก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นจิต จะเหลือเป็นธาตุรู้เป็นความรู้ เขาก็ไม่รู้ เขาก็ไม่เคยบอกว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร แต่ความรู้ของเขามีอยู่อย่างนั้น แต่เขาไม่รู้ว่าโลกหรือว่าสังขารมันสมมติว่าเป็น ธาตุเป็นผู้รู้หรือว่าเป็นจิตเป็นใจ จึงมาศึกษาศาสนาศึกษาลงที่กายของเราใจของเราตาของเราก็ศึกษาเข้าไป รูปตารูปตาลักษณะของตาเป็นอย่างนั้น ตามันชอบรูปหรือก็ศึกษาเข้าไป ในเมื่อเราเห็นตาเข้าไปแล้วตาไม่ดีชอบอะไรสักอย่าง มันชอบอะไรได้แม้แต่เป็นตามันก็ยังไม่รู้ แต่ที่มันชอบดูนั่นชอบเห็นนั่นชอบอะไรต่ออะไรมันเรื่องของกิเลสมันเรื่องของสังขาร หูก็เหมือนกันดูหูเข้าไปหูนี่ใบหูจับดึงออกมาแล้วภายดูหูก็ดูเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปจนกระทั่งทะลุปลุกลง ดูหูก็ดูธรรม ดูตาดูธรรมดูจมูกก็ดูธรรม ดูลิ้นก็ดูธรรมดูกายก็ดูธรรมดูใจก็ดูธรรม ถ้าหากว่าไม่ดูไม่มีโอกาสที่จะเห็นไม่มีโอกาสที่จะรู้ มันก็หลับตาอยู่นั่นน่ะมันจะเห็น อะไรตอนนี้อะไรได้แม้แต่ความมืดมันก็ยังมองไม่เห็น ความสว่างก็สว่างก็มองไม่เห็น ถ้าหากว่าลืมตาแล้วความสว่างก็เห็นว่าความสว่างความมืดก็เห็นว่าความมืด ตามสมมติบัญญัติไป พระพุทธเจ้าเทศนาอริตให้ พวกปันในพวกไอ้ชฎิลฟัง ก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจในนามเทศ ใจของชฎิลนั้น สงบแน่วแน่เป็นสมาธิในขณะฟัง พระพุทธเจ้าเทศว่าตาไม่เที่ยงหูไม่เที่ยงจมูกไม่เที่ยงลิ้นไม่เที่ยง นี่ ชฎิลก็เห็นชัด ตาหูจมูกลิ้นเป็นอนัตตาพวกชฎิลก็เห็นชัดในเมื่อเห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วชฎิลก็สลัดออกไป ใจที่สลัดใจนั่นเป็นใจที่หลุด เรียกว่าหลุดพ้นหลุดจากตาหูจมูกลิ้นหลุดจากของเกิดมาตายอันนี้ พ้นจากตาพ้นจากหูพ้นจมูกพ้นจากลิ้นพ้นจากกายพ้นจากใจ พ้นจากสังขารทั้งหลายเรียกว่า เป็นผู้ที่ปล่อยวางได้โดยประการทั้งปวง เลิกหาเสีย เราหากันมามากแล้วเลิกหากันเสียที ตาเขาไม่ได้หาตาเขาไม่ได้อยากหูไม่ได้อยาก ลิ้นไม่ได้อยากจมูกไม่ได้อยากกายตรงไหนก็ไม่ได้อยาก เห็นกระดูกมันอยากอะไร ตับไตไส้ปอดมันก็ไม่อยากอะไร กระดูกกระเดี่ยวตรงไหนก็ไม่ได้อยาก ผมเส้นไหนก็ไม่ได้อยาก คนก็เหมือนกันเล็บก็เหมือนกันฟันก็เหมือนกันดูไหมฟันมันเคี้ยวจนกระทั่งมันสึกมันเหี้ยน ฟันมันอยากหรือมันอยากเคี้ยวหรือมันไม่ได้อยากอะไร ใจมันอยากหรือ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 ถามใจเข้าไป ความอยากเป็นสังขารทั้งนั้นมันเคลื่อนออกมามันเคลื่อนออก มันมีการขยับตัว เป็นสังขารขึ้นมา เป็นความอยากเป็นความไม่อยากเป็นความรักเป็นความชังขึ้นมาเคลื่อนออกมามันจะต้องเป็นสังมันจะต้องเป็น อายตนะอย่างนั้น เป็นรูปเป็นร่าง เป็นเรื่องเป็นราวเป็นอารมณ์สัญญาขึ้นมา เป็นตัวเป็นตนขึ้นมา หากว่าสังขารไม่มีการเคลื่อน ไม่มีการเคลื่อนตัว สมมติบัญญัติทั้งหลายดับไปหมด สังขารไม่มีการขยับตัวเรียกว่าสังขารดับ สังขารดับไปแล้วตัวสมมติบัญญัติไม่มีแล้วอะไรมันจะมีในโลก ถึงในโลกมันมีไปทุกเสียทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันก็เหมือนไม่มี เหมือนกับเราหลับตานะมันจะเห็นมันจะขอบโลกมันจะเห็นไหม เดินตาของคน หาก็เหมือนกัน ปล่อยให้มันตีปรุงมันแต่งทุกสิ่งทุกอย่างนะเต็มไปหมดในโลก ดับตัวปรุงตัวแต่งเสียไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมันก็ยังมีอยู่มีอะไรนั่นแหละมีรู้ เอามามีรู้อันนี้รู้อันนั้นเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็น เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นอะไรไม่ได้บอกว่าเขาเป็นตัวรู้ คนไม่ได้พูดจะไปว่าคนพูดเอง รู้เป็นขั้นเป็นตอนรู้ให้ชัดตามความเป็นจริงของเขานั่นน่ะเรียกว่ารู้ธรรม ไม่ใช่รู้อย่างคาดคะเนรู้อย่างปรุงอย่างแต่งมันไม่สิ้นสุดเป็น รู้แล้วก็ยังไม่แล้ว รู้แล้วก็ยังหลงอยู่ รู้ไม่แล้ว รู้แล้วก็ยังหลงอยู่ นี่ก็รู้ไม่ชัดรู้ไม่จริงรู้ไม่แจ้ง พระพุทธเจ้าท่านรู้ชัดรู้จริงรู้แจ้งรู้แล้วละได้ ละอย่างพระพุทธเจ้าละแล้วแล้ว เหมือนกับคนตาย โอกาสที่จะฟื้นอีกไม่มี ตายแล้วตายเลย พระพุทธเจ้าปล่อยวางสังขารละสังขาร ปล่อยวางแล้วจะไปยึดไปถืออีกไม่มี ดับสังขารดับไปแล้วสังขารมันจะเกิดขึ้นอีกไม่มี ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นอันนั้นเป็นธรรมไปทั้งหมด ธรรมเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมไปทั้งนั้น จะเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่างเป็นเราเป็นเขา มันไม่มี เป็นตัวเป็นตนก็เป็นธรรม เป็นเราเป็นเขาก็เป็นธรรมเป็นหญิงเป็นชายก็เป็นธรรมเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟก็เป็นธรรมเป็นธรรมทั้งนั้น เตสังโวปสโม สังขารทั้งหลาย ดับไป สังขารทั้งหลายตัวกวนจิตกวนใจ ตัวปลุกระดม มันตายไปแล้ว ความวุ่นวายจะมาจากไหน พากันศึกษาดู ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละศึกษาธรรม ไม่ต้องไปกลัวว่าใจจะไม่สงบ ไม่ต้องไปหวงความสงบ ความหวงเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าไม่สอนให้หวง สอนให้ปล่อยวาง หวงความสงบก็ไม่ถูก ความสงบ ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดจะสิ้น สังขารทั้งหลายดับไปแล้วไม่ต้องปรารถนา ยังมีสังขารอยู่ตราบใดไปปรารถนาก็ไม่เจอความสงบ สังขารยังเป็นสังขารสังขารยังเป็นตัวเป็นตน สังขารยังเป็นตัวเป็นตนยังเป็นเราเป็นเขาเป็นรูปเป็นร่าง ยังปล่อยวางสังขาราอนัตตาเป็นอนัตตาเหมือนกัน มันก็ต้องเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนั้นขวางอยู่ในจิตในใจ สังขาราอนัตตาและสลายตัวลงไปทันที ในเมื่อไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนแล้วจะเอาอะไรมาขวางจะเอาอะไรมารุงรังจะเอาอะไรมากวนจะเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ ใจที่ไม่มีอะไรมาเป็นอารมณ์ของใจไม่มีอะไรมากวนใจ จะสมมติว่าเป็นอะไร หรือไม่สมมติว่าเป็นอะไรเขาก็ไม่ว่าสมมติเป็นศีลสมมติว่าเป็นสมาธิสมมติว่าเป็นปัญญาสมมติว่าเป็นสติ เขาไม่ได้ว่า เหมือนกับเงินเงินทองทองเขาเคยว่าเขาเป็นเงินเป็นทองสักทีไหม แต่เงินมีทองมี เพชรนิลจินดาก็เหมือนกันเขาเคยสมมติไหมว่าเขาเป็นเพชรนิลจินดาแต่เพชรนิลจินดามีจริง จิตก็เหมือนกันธรรมก็เหมือนกันไม่ต้องสมมติเขาก็มี ไปสมมติมันก็เป็นสมมติไปมีสมมติขึ้นมา ของจริงมันไม่ปรากฏ เตสังวูปสโมสุโข สังขารทั้งหลายดับไปอยู่เป็นสุข สุโขวิเวโก วิเวกก็คือไม่มีอะไรมากวน สังขารตัวปรุงตัวแต่งตัวแต่งนี้ มันดับไปแล้วจะเอาอะไรมากวน ดีเรื่องชั่วเรื่องรักเรื่องชัง เรื่องกิเลสตัณหา เรื่องบ้าๆบอๆทั้งนั้นละ มันก็เหมือนกับ สุนัขมันเคี้ยวกระดูก กลืนแต่น้ำลายเจ้าของ ไม่ได้อะไร ว่าจะเจ้าของได้ว่าจะเจ้าของได้เจ้าของได้ได้แต่น้ำลายเจ้าของ ลมๆแรงๆในยศถาบรรดาศักดิ์ก็ลมๆแรงๆได้เข้าของเงินทองก็ลมๆแรงๆได้เรือนชานบัญช่องก็ลมๆแรงๆ ได้ลูกได้ผัวได้ลูกได้เมียก็ลมๆแรงๆจริงๆจังๆแล้วมันไม่ได้อะไรสักอย่าง แต่มันก็โกหกคนได้ทั้งโลก ใครจะอยู่ตรงไหนใครจะอยู่ตรงไหน จะสูงจะต่ำยังไงก็ช่างเถอะ กลืนเป็นน้ำลายเจ้าของ หลงความคิดหลงความปรุงหลง กิเลสของเจ้าของหลอกลวงกันทั้งโลก จึงว่าไม่มีอะไรแตกต่างจากกัน ไม่มีใครสูงไม่มีใครต่ำ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้น สูงจริงๆสูงเหนือโลก คือเหนือสังขารนั่นเอง เหนือกิเลสของเจ้าของนั่นเอง สูงยิ่งกระทั่งโดดเด่นขึ้นมากิเลสตัณหา ตามไปถึง เป็นผู้ที่พ้นด้วยประการทั้งปวง เราท่านเนี่ยมันเหมือนกันหมด อยู่กับบ้านอยู่กับช่องอยู่กับวัดกับว่าบวชเป็นเหลืองบวชเป็นขาว ผมยาวผมสั้นผม ไม่มีเหมือนกันหมด ถ้าหากว่ายังหลงความปรุงความแต่งหลงสังขารของเจ้าของยึดสังขารเป็นตัวเป็นตนไม่มีอะไรแตกต่างกัน สัตว์โลกไม่มีอะไรแตกต่างกัน ยึดสังขารเป็นตัวเป็นตนเหมือนกันหมด ลมเข้าลมก็ไม่รู้ลมออกลมก็ไม่รู้ ลมเข้าจมูกก็ไม่รู้ลมออกจมูกก็ไม่รู้ ลมไม่เข้าไม่ออกลมก็ไม่รู้จมูกก็ไม่รู้ มีแต่ความรู้เท่านั้นรู้ไปหมด ยึดไปหมดติดไปหมด ความรู้ยังไม่รู้ ตนเองความรู้ยังไม่รู้ตน